สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องภูผานำโชคทุกท่านนะคะค่ะมื้อนี้นะคะ เป็นเสาร์ของวันเลขออกนะคะเนาะอ่าพาพี่น้องแฟนคลับทางช่องมาตามนะคะ แนวทางตัวเลขของปู่หนึ่งศูนย์นะคะ มาเอานะคะเหล็กวิ่งฟันเน่นลากะคง สุดท้ายว่าปูสิฟันเม็ดเดียวเป็นตัวใดเนาะพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวกันน้กันนะคะเนาะสี่โมงแรงรูผลเนาะพี่น้องไผสิเขาวินนะคะเนาะ เขาเขาไปกราบนมัสการปู่นะคะ ติดตามแนวทางตัวเลขน้ำกันนะคะ บรรยากาศก็เป็นเสาร์ที่สดใสนะคะ ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เอาเขาไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางน้ำปูกันค่ะกราบนมัสการค่ะปู
อ่าอ่าเจริญเจริญ
ครับ กราบนมัสการครับ
ค่ะมาหาปูเสาร์วันหวยออกค่ะ
มา
ปูมาเอาย่ำอีกค่ะ
มาเอาย่ำเน้นๆเลยติ
ครับมาให้ปูปักหมุดให้ครับ
ทำหมุนเลยนะ
ของเสาร์วันที่ 16พฤษภาคม65นะครับ
FC อย่าว่าตัวเก่าเด้อฝากตัวเก่าเลยเด้เพราะว่ามันมันมีเท่านี้เด้ตัวเน้นตัวเก่งมัน
ค่ะปู
ครับ
หาซื้อกันได้บ่เท่านั้นละ
ครับ
ค่ะ
บ่ได้จับเลขเคียงให้เด้อ
ค่ะ เอา
เอาสองตัวเน้นๆเลยติ
ค่ะปู
ครับปักหมุดครับบน
บนรางเลยนะ
ค่ะ
ลัง
เลขสามตัวอาจจะมีตัวหนึ่งมาแจมเด้อ
ค่ะปู
ครับ
ตัวหนึ่งมาแจมคือว่า
เอาพี่น้องกัน
นิมิตมือคืนนี่
ค่ะปู
นิมิตยามกลางคืน
ครับ
นิมิตเลขสามตัวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าหางอยู่คงเก่า
เสียงฝ่าห้องนะพี่น้องก็มีเสียงฝนในเด้อค่ะ พี่น้องค่ะฝนตกนะคะเนาะ
เศร้าที่สดใสพร้อมกับสายฝน
เช้าวันหวยออก
ครับ
ครับเอาโค้งเด็ดๆให้เลยเนาะ
ครับปักหมุดเลยครับปู
ค่ะปู
ฝากหมดเลยเนาะ
มือนี่ เพราะว่า FC เฮา
ใช่เด่นเด่นเลย เด่นเลย
ครับ
ให้ออกเด่นเลย เด่นบนรางไปเลยตัดโตเลยเนาะ
ค่ะปู
ครับ
ให้กลับเอาอืมอันอยากได้ก็กลับ อันอย่างนั้นก็กลับเอา แต่ว่าสิตัดเด่นเด่นให้เลยบ่มีตัวใดเข้าไปอีกดอกไผมาไผนั่นก็สิเด่นตัวนี้ละกับเลขอันนั้นเนาะกับเลขกันวิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
เด่นจับสองตัวสองตัวบนเอาบนออกก่อน บนสามเจ็ดเลย ตอนนี้เราบ่เอาหลายอยากกลับก็กลับเอา
ครับ
ซุ่มร่องก็ซุ่มหมู่นั่นก็งวดก้อนๆก็เห็นไปเลยคลิปก้อนๆเนาะซุ่ม
ค่ะ
หลายซุ่มซุ่มหลายๆคู่ไปอะเนาะ
ขึ้นตัวร่อง
ครับ
แล้วแต่ไฟซุ่มตัวร่องสิจับจังไดก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้สิปักหมุดเลยสุดท้ายแล้ว
นะคะ
ครับปักหมุดเสาร์วันที่สิบหกเนาะครับเนาะปูเนาะ
เอามือเลขออกเลยสามโมงมานี่เฮาก็หากันเลย
อ่า
ครับ
มีเสียงหาเลยปันตรงฟอง
ตอนแรกในเฮเลยเนาะปูเนาะ
เอาเฮเลยบ่เอาหลายโตเอาตัวเก่งของปูอย่างเดียวไผสิตัดออกก็สร้างปูบ่ตัดเลขตัวนี้ตัดบ่ได้เลขปูมันแต่ก็ตัดไปรวดผู้ใดตัดกับผู้นั้นล่ะคิดผิด
ค่ะ
บน
เขียนเป็นกระตุก
ก็เลยตัดออกเลขหมู่นี่ผู้นั้นคิดผิด
ครับ
เด่นบน วิ่ง วิ่งบน วิ่งลูกเก้านี่ละจะว่าเอ้ยตามเป็นตัวยืน เอาเงินล้านเด้อเลขวิ่ง
แนมบ่เห็นค่ะปู
นั่นบ่เห็นติ
ค่ะ
ครับมันสีชมพูครับ
เอาสีชมพูนะเอาสีชมพูใส่ไว้กันสีชมพูมันบ่มีปากกาแดงอะสีบ่เห็น
ครับ
ค่ะ สีน้ำเงินน่ะปู
สีน้ำเงินนี่ละใส่สีชมพูมัน สีชมพูมันสะท้อนกล้องนะ
แม่นค่ะปู
ครับ
มันสะท้อนกล้องมันเลยบ่ออก เอาสีนี้ละว่าซั่นตกลงเอาสีน้ำเงินอย่างเดียว
ครับ
โอ้ยฟ้ากะเหลี่ยม
ฝนจะตกยามมื้อเช้าวะ
ไม่ฝนมันเข้าหน้าฝนแล้วเด้
ฝนตกบ่เรียกยามเนาะปู
บ่เรียกยามเลย
อยู่อยู่ใต้ฟ้าอย่าย้านฝนเนาะปู
นี่ละครูวิ่ง อาจจะกอดข้อกันมาให้ตัวนี้ละ
ครับ
อาจจะกอดคอกันมา
ครูวิ่งเก่งผมเด้อสามนี่วิ่งเป็นล้านเลย
โอ
ฟันสามมันบ่ค่ะปู
พันสามพันสาม
้
วิ่งเป็นล้านเลยว่าซั่นปูว่านะคะสามนะคะ
มานี่ก็ลางเด้อนี่เด้อตัวเด่นลางบ่เน้นในเท่านี้ละอืม
ค่ะ
ตะปูก็จัดหนักแล้วเว้าขึ้นมุนเลขมุน
โอ้ โอ
โอ้จัดหนักแล้วนะคะ
้
จัดหนักแล้วจะเมื่อได้นั่งเคลียร์ดินแล้วออกมาตัวนี้
เอา เอาครับ
ไปบ่เป็น
ปูปักหมุดให้แล้วนะครับ
มุดให้แล้วฟันธง
ปูว่าสามวิ่งเป็นล้านเนาะพี่น้องเนาะ
วิ่งล่างเลยเด็กวิ่งปูประกันล้านแม่นได้บ่เห็นผิดจักเที่ยเด้
คันว่าประกันยามใดบ่พลาดเนาะปูเนาะ
บ่ผิดครับ แม่นกันล้านประกันล้าน
ประกันล้านแล้วพี่น้องเนาะปูประกันล้านแล้วนะคะสามนะคะ
สามล่องเจ็ดบน
ค่ะ
อันนี้ล่างมันบ่เห็นเนาะเขียนบนก็สิเป็นตรงความเอาทั้งสี่แล้วใส่มันหมดอันนี้ล่าง
ปูว่าสี่โมงแลงเตรียมเฮเนาะพี่น้อง
ล่าง วิ่งล่างบัดนี้เลขวิ่งล่าง วิ่งอันซุ่มเลขสองตัวซุ่มจับสามคลิปสี่คลิปก็เบิ่งเอาเด้อบ่ถิ่มมันเด้อ FC เอ้ย
ครับ
อันนี้ปักหมุดให้ซื่อๆเด้อเนี่ยปักหมุดคือว่าปูปูคักตัวนี้เน้นตัวนี้ละไป
ครับ
ซุ่มมันก็
ค่ะ
ปักหมุดให้
เป็นร่องหมด
ครับ
อย่าไปปาถิ่มเด้อ
ครับเช้าวันที่สิบหก
ค่ะ
ทำปลาถิ่มอืม
ปักหมุดตัวเดิม
ค่ะ ปูว่าตัวร่องก็อย่าพากันทีมเด้อค่ะ
นิ่ง
พี่น้องคะแต่ตัวนี้ที่ปูใหายโค้งสุดท้ายคือตัวที่ปูเน้นหนักนะคะ
เอาคือเก่า
ตัวร่องนะคะ ในคลิปที่ผ่านมาก็อย่าพากันถิ่มปูวานะคะ
นิ่งสามล่องศูนย์เอาหมดแล้วนี่
เนาะ ค่ะ
อืม
ท่านนี่ละ บ้านนี่
ล่างกับฟันหยังค่ะปูเหล็กวิ่ง
สามศูนย์เลขวิ่ง
บอเหล็กวิ่งไหมคะ
นี่นี่ฟันสามคือเก่านี่
ฟันสามปูบ่ให้วงกลม
สามคือเก่า อ่า
ปูว่าวงกลมบ่ได้ว่าซั่น
นี่ละ สามคือเก่านี่ละมานี่ก็ อีกสามตัวได้วันนี้ได้อ
ค่ะ
มันมีมาแกมอีกตัวหนึ่งฝันเมื่อคืนนี่ ฝันยามเมื่อคืน
ฟันดีว่ะปู
ฝันดีฝันว่ามันกะเลขลักลอยมันก็เข้ามาพอดีฝันว่า คือเคยบอกตั้งแต่สมัย ยังเป็นมักยังเป็นฆราวาสอยู่ไปยกกอพะงันนะวันนั้นเลขออกแปดห้าเก้าวันนั้นจำได้ ปีใดบุไปทำงานอยู่เกาะพะงันไปเป็นหัวหน้าคนงานอยู่เกาะพะงันเขาที่แรกซื้อเลขแปดซื้อเลขสี่ห้าเก้าบัดมือเลขสิออกคือจังสีละบาดนี้มาฝันว่าเฒ่าแม่นี่เพิ่นเสียแล้วเพิ่นว่า มันบ่แม่นสี่ห้าเก้ามันแม่นแปดห้าเก้าออกมาเต็มๆเลยยามมื้อเช้าพอดีมื้อเลขออกจังสีละ
อ๋อ ครับส่องมือเรียกว่าจังซี่ล่ะติครับ
ใส่เลย เออ มันคือว่าให้ตัวแรกไปมันเป็นตัวนี้เนาะตัวเด่นเนาะก็เด่นนำกันละเดี๋ยวนี้
ครับ
มันมีเสียงมาแทรกอีกคือมันสิตัวใดก็คู่นี่แหละคู่เก่งให้ตัวก้อนเนาะเลขสามตัวสามตัวสามตัวบนน่ะ นี่สามเจ็ดบ้านนี้มามาเมื่อคืนนี่นิมิตขวัญนี่นิมิตเมื่อคืนนี่เป็นตัวนี้เพิ่นว่ามันสิเป็นตัวนี้ผู้มาบอกไม่
โอ้เลขนิมิตเมื่อคืนนี่มันบ่ปู่
เลขนิมิตนี่ มันสิเป็นตัวนี้บาด
อืม
จักหน่อยสิเมียนเพิ่นอีกอยู่ให้
ครับ
แล้วธุระก่อนนี่ นี่เป็นจะเป็นตัวนี้
ครับ
บาดนี้มันสิเน้นสองตัวเด้อบัดนี้เด้อเน้นคู่เลยเลขสามตัวให้ FC เบิ่งเอา
ครับปักหมุดเช้าวันที่สิบหก
ปักหมุดอืม ปักหมุด
พฤษภานะครับ
ปักหมุดสองคู่อย่างละสองคู่ บนรางเลขสองตัวกับบนรางก็ย่างละคูอันนี้ก็ย่างละย่างละคูเป็นสองคู
ครับ
ปักหมุดสามตัวกับสองคู
ครับ
สองชุด
ครับ
เลขสองตัวกับสองชุดบนล่างเท่านั้น อันนี้ปักหมุดสามตัว
ค่ะ
ฟันท่งไปกลางเลย
อืม ครับฟันธงไว้บักใหญ่เลยปู
เอาให้นักๆได้อตัวนี้ได้อคันเจ้ามือเจ้ามือยังปล่อยให้ถิ่มทวนอยู่ถิ่มเลยสามตัวนี้ถิ่มให้อยู่เลย
ครับ
กูเอาไปแล้วนี่แต่ว่าหักสิเอาอีกนี่
อื
มันมาเขาในในความนิมิตเด้
ม ครับ
เอาอีกที่เพิ่มแล้ว
เอาให้ได้เฮเนาะปูเนาะอีก
เฮเลย
บ่กี่ชั่วโมงทั้งหน้าสี่โมง
แมน
ตอนเย็นนี้ ครับให้ได้เฮเลย
เลขเล่ากับจังว่ากัน เขียนแนมๆให้สบาไปอยู่ดอกให้สบาปล่อยไปกระเบิงเอา
ครับ
สบาพิจารณาปล่อยมีผู้อยากได้ก็สิปล่อย ตอนหวยไทยออกไปแล้ว เขียนเด่นคูไปเลยเนาะ
ค่ะ
นี่
เด่นคู่
เลขสามตัวเด่นคูสามตัว ฝนตกตกจังสิเจ้ามือหนาวโลดเด้อถ้าเบิ่งระวังให้ดีเด้อเจ้ามือได้ใจหนักเด้อ
เจ้ามือสิหนาวติ
แต่เก่าเป็นจังซั่นเด้คันฟ้าครึ้มฝนครึ้มนี่เจ้ามือบ่ได้ว่าสิได้สบายใจเด้อ
ครับ
หนาวเลยบ่ปูงวดนี้
ได้หนาวเด้อเจ้ามือ
เข้ามา
นี่ละมีเท่านี้ละ
ครับ
ว่า
ค่ะเอา
เอาปัก
ค่ะ
ตัดให้หมดคักละปักหมุดให้หมดนะ
หมุด ครับเช้าวันที่สิบหกนะครับ
นี่ละตัวนี้ตัวมาที่หลังยามยามมื้อเช้า
ปูปักหมุดให้แล้ว
ค่ะ ปูปากกาให้หนูนะปูนิมิตฝันเนาะปูเนาะ
มี สอง แต่ว่าตัวเด็กสามตัวนี่มีสองสองชุดนี่ละเอาหนักๆเลย
ค่ะ
สองตัวกับมัน
ปูว่าเอานักๆนะคะ
มัน
เนาะเลขวิ่งนี่
เด็กวิ่งเอาเลยประกันล้านเลย
ประกันว่าสั่น ประกันล้านอีกแล้วพี่น้องคะ
สามอย่างเดียว
สามอย่างเดียวนะคะ
ชั่วโมงนั้นก็เป็นร่อง
ประกันตัวใดออกตัวนั้นเด้อพี่น้องแต่แต่ตามมานะคะ เนาะติดตามไปเรื่อยๆนะคะสำหรับแนวทางของปูหนึ่งศูนย์นะคะ
กันสามประกันสาม
เช้าวันหวยออกนะคะ เด่นนะคะ บน เลขวิ่งนะคะสามนะคะ ตัวรองคือเจ็ดนะคะ เนาะแล้วก็วิ่งล่างนะคะสามกับศูนย์นะคะ ตัวเด่นคือสามนะคะ แล้วก็สองตัวบนนะคะ ปูฟันไปที่สามเจ็ดนะคะสองตัวล่างปูฟันไปที่สามศูนย์นะคะ
ไผสิว่าว่ามาขายาสามเจ็ดประกันมามา
ครับ
พันล้าน
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ FC เฮา
ไว้พันล้านเลยบอกปู
แม่น
ครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เช้าวันหวยออกนะครับ มื้อนี้เช้าก็สดใสเดินทางมาหาภูแต่เช้านะครับมื้อนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ
มันสิหา
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะกับปูมาเป็นทีเรียบร้อยนะคะเนาะ
สามศูนย์สามสี่นี่มาโลดกลุ่มนี่ละมาโลด โทรมาก่อนผู้เลขหลายปานใดจันมาเลย
ก็ แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเป็นเสาร์ของวัน
เปรียบเปลี่ยนตัวอื่นเขาก็ใกล้กัน
หนึ่งเขามานั่เดี๋ยวมากินเขาแรก
ที่ 16 พฤษภาคม 2565 นะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้นะคะ เพื่อสุขเพื่อมาน้ำกันนะคะ ปูกับฟันให้แล้วนะคะสำหรับเลขวิ่งปูประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ปูประกัน
เขาบอกเขาซื้อหลายๆรถเลยจริง
นะคะ ปูว่าเลขวิ่งซื้อหลายๆสันพี่น้องคะได้ยินเสียงปูเบาบ่ค่ะเอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ เนาะอาศัยดุลพินิจก่อนการลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้
เอาหลายๆเอาหลายๆเลยอืม
ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า
ซุ่มประกันให้ไปมีสามตัวหนึ่งเลย
เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ